ตกดีครับพี่น้องเอ้ยทางจังหวัดอำนาจเจริญครับเบิดคืนเมื่อคืนนี่ เอานะครับพาพี่น้องมาเบิงงัวแม่ลูก ราคาถืกๆครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกวัย4 เดือนกว่าครับแม่สูง139ครับ เปิดถูกๆครับเปิดไว้14,900ครับ14,900พี่น้อง ส่งฟรี50 กิโลได้ครับพี่น้องเด้อ เอา นะครับแม่สูง139ครับ งัวลูกสองครับพี่น้องลูกสองยืนครับลูกชายเพิ่นหนาหนาวัย4 เดือนกว่าๆดีละนี่ครับ ขาถกขาถอนประกันให้ทั้งสองตัวครับขออนุญาตท้ายในข้อครับพี่น้อง มืดแล้วก็ฝนตกลิ้นพร้อมนะครับท้ายแล้วก็สิเอาเพิ่นไปกินหญ้าครับกินหญ้าดีหญ้าในหญ้ากินนี่กินทุกอย่างครับเฟื่อง นะครับบ่ฮิน้องบ่ฮิครับ คลิปหูดำครับหน้าตาครับเป็นงัวลูกสองนะครับพี่น้องลูกสองหวานจับดีเลี่ยมดี นมสีเต่าครับลูกนา4-5 เดือนแล้ว ลูกหนาดีเด้ เล็บดีก็เท่าดีครับเจ้าของเก่าเลยพี่น้องเอ้ยขี่ห่วยมันเครื่องแข่งพี่น้องเกือบซ้ำเข่า นะครับ <laughs> เขาเจ้าบริออกพี่น้อง นะครับ ขี่ไหลบอกยังไงพอกงัวเขาเจ้านะครับเอา14,900นี่ลูกชายเพิ่นมาจอบผมนี่ผมกุมวัดแม่เพิ่นเมื่อกี้นี่ครับ นี่หนังหนาดีอยู่เด้ลูกชายเพิ่น นะครับ เบิ้งนี่ครับลูกชายเพิ่นงัวลูกสองครับ ไปสนแม่ละแอบแม่ มาถึงใจโทรมานะครับบอส้นบอย่างครับพี่น้องแม่เพิ่นนิสัยดีหันหน้ามาหลกหันหน้ามานี่เพิ่งไกลๆโลด นะครับนี่คลิปหูดำใบหูประฉีกครับนี่ จมูกกับประฉีกก็เบิ่งไกลๆ หน้าตาสดๆนะครับขอบตาดำ นี่ครับ ตรงหางเพิ่นนี่นะครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่ามันเหยียบใส่ขี่มันเลิกหลายมันยามมันถอยหลัง นะครับบ่แม่นหางขาดนะครับขาดแต่ขนมันหลุดออกตรงปลายมัน <laughs> นี่ครับ ขนมันหลุดออกมาลูกมาให้จับเบิ่งดู เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ยังอยู่ครบเด้อพี่น้องบ่ได้ขาดบ่ได้หยังครับ มันขาดแต่ไอ้ขนมันหลุดออกซื้อแล้วก็ปง นี่ครับเอาชัดๆไปเลยหู้หัว นะครับเบิ่งฟังนี่ นี่ครับหน้าตาน้องเพิ่น ขี่เต็มเลยสวงข้างในล่างอยู่ นะครับ ก็ยังขาดเลี้ยงจังหน่อยครับเอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องเอ้ยกินยาดี ลูกก็ตันดีนะครับพี่น้องเอาไปคุณเอาลูกเพิ่นกันเลย ลาน้อยเท่าล่ะยางมาเครื่องดำนะครับพ่วงหางดำ นุ่มสีเต่าครับลูกยังกินนมอยู่นะพี่น้อง ลูกยังกินนมอยู่กินยาดีนะครับโครงสร้างได้ งัวสองตัวครับ14,900ครับราคาห้องครับ สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องงัวสองตัวครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับเล็บก็เท่ากับปกติดีนะครับงัวกะโอ้โหครับพี่น้องจังเชื่องนี่ครับ นี่เข้าใกล้ๆรถ พิกัดกับบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ จับได้บายได้ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาโครงสร้างไงอยู่ดอก งัวลูกสองลูกเพิ่นอยู่ไสลูกอยู่ไสล่ะฮะคือลบคาแคบบักลาน้อย <laughs> นี่หนังหนาดิลูกสาวลูกชายเพิ่น โอ้ยดังคอเป็นไดไปรอบ่เพิ่นนะ นี่ครับหนาฮึกๆคือผู้ใดเนาะคือพ่อพันธุ์ตัวใดเนาะ4 เดือนได้เนาะกำลังกินนมกินนมอยู่เลยพี่น้องยังกินนมอยู่ แม่กับบ่อ้วนปานใดนะครับ แต่ว่าสวงเต็มหมดละผมให้ยา ให้หลายเติบแล้วมื้อนี้นี่ลูกชายเพิ่น เอาไว้น้ำกันครับ14,900ครับราคาห้องต่อได้เด้อพี่น้อง นี่ ลูกบ่จอยเลยตัวนี้ มันกินนมแม่หลาย <laughs> แม่จอยลูกบ่จอย นี่ครับนมสี่เต่าครับลูกยังกินนมอยู่ ยังขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยนะครับราคาบ่แพงเอาไปเลี้ยงเอาบ้านผู้ใดมีหญ้าหลายๆ นะครับโอ่งสร้างได้อยู่ดอก เบิ่งทายยางเพิ่น นะครับฟังนี่ อาจจะย้อนแสงแน่ นี่ครับแม่เพิ่นโอ้โห ทกถอนประกันให้นะครับเด้อ15มื้อครับพี่น้อง นะครับส่งฟรีก็เอา50กิโลครับ ใกล้ๆก็ลดกันได้นะครับ แต่ลูกชายเพิ่น แอบแต่ผม <laughs> ลูกชายละเพิ่น เอา สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ลูกก็4 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ แม่ก็นายังไม่ผสมดอกนะครับนี่นมเพิ่น เมืองทายยางเพิ่น วนไปวนมานะครับ กินเฟืองไปก่อนมื้อนี้ ฝนตก <laughs> ฝนตกเอาเบอร์ไลน์เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมไปทายงัวให้ปอทอนก่อนปอทอนโทรมานะครับ เพิ่นว่าทายโหลดพี่จ้าเพิ่นว่าเอาถือมาให้พี่น้องกันครับนี่งัวสองตัว นะครับอนาคตมีแน่นอนครับพี่น้องครับ ก็มีตรงไอ้ ขนหางเพิ่นรุดนั่นแหละนะครับตามภาพแต่ว่าบ่ได้ขาดบ่ได้หยังครับพี่น้องเดี๋ยวกับปงใหม่ บักล่าหมุนหลังเพิ่นอวดอยู่เด้อนี่หลานใหม่ เอานะครับ อ่ะเฟซบุ๊กกับพี่จ่าปทุมราชครับผู้ใดเจ้าน้องไปเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ